ทาเยอะขนาดนี้ก็ยังเข้าผิวหน้า
เปิดหน้าผากเปิดหน้าผาก
รบกวน เปิดหน้าผากให้ผู้ชายหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวให้ช่างเปิดนะคะ
นั่งได้ไหมคะนั่งตัวไม่ถึง
ได้ค่ะ
ถ้ามันไม่ซึมจริงมันจะเข้าผิวไม่ได้นะคะตัวนี้นะเวลาที่เราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราคงไม่ทากันแดดน้อยเนอะเราต้องทากันแดดเยอะอยู่แล้วถูกไหมคะพี่พีท
ถูกครับ
แล้วตัวนี้มันเห็นป่ะอ่ะมันซึมเข้าผิวนี่ไงแล้วเดี๋ยวผิวพี่พีทจะโกลเลย
ขนาดทาเยอะยังไม่เหนียวนะคุณเนาะ
เหนียวไหมพี่พีท
ใช่ไม่เหนียวไม่หนักครับ
นี่ ไม่เหนียวไม่หนักหน้าดีมาก สมกับเขาบอกว่าเนื้อบางเบา
คุณวีเจสงสารพี่พีททำไมคะเขามีเงินเป็นหมื่นล้าน
โทษนะสงสารพี่พีทเธอดูฉันก่อน
สงสารตัวเองก่อนจ้า
ดูดิ PV เลยลูกทำถูก
สงสารตัวเองก่อนเนาะเขามีเงินเป็นหมื่นล้านค่ะ ลองสงสารตัวเองดูลองใจดีกับตัวเองเนาะ
หน้าคุณพีทครับ
ดูความโกลมันมาแหละ
โปรมาก เจ๊ปูจับผมพี่เหมือนจะไม่จับ
อุ้ยฉ่ำโกล
ไม่หนูจับเฉยๆแต่ว่าเอ็นไง
อาซูมหน้าผาก
กำลังสบายไงเหมือนนวดหน้าเลย
วิทา
แต่นวดหน้าไปด้วยนวดหน้าไปด้วย
มัน
อุ้ยมันซึมแล้วว่า
อยากผิวแบบนี้หรืออยากผิวแบบตรงนี้
อุ้ยแต่ไอ้นี่มากเลยนะ
มันช้ำ
ออร่าฉ่ำมากเลยอ่ะ
เงยคอนิดนึง เอามากันแดดมาอีกไม่พอกันแดดใช้เมื่อกี้ไม่พอนะ
นี่นี่นี่
มันซึมเข้าผิว
อุ้ยมันซึมจริง
มันไม่พอ
นี่นี่
มันซึมจริงๆ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเราต้องทาลิปนะเลือกลิปให้พี่พีทอันนึง
ตอนนั้นเขาบอกว่าสงสารที่หนุ่มแขนลายเลยเออพลังหญิงมาแล้ว
เวลาทากันแดดอย่าลืมทาใบหูนะแม่นะ เอามา
เฮ้ยกันแดดดีจริงอ่ะแบบ
เงยคอ
ไม่แต่ซึมเร็วกันแดดดีมาก
เฮ้ยไม่รู้ใน TikTok จับคอจับอะไรได้ไหมอ่ะ
จับได้
หรอ
พี่หมูเริ่มสนุก
ขนาดทาเยอะเนาะ
ก็มัน
อย่างเงี้ยให้ทุกคนเห็นตอนนวดตลกอ่ะ
อ่ะ
ในถ้านวดเหนียงทำไงนะ
ไม่ได้พีท
เอาเหรอ
ทำเล่นไป
ลิ้นกระต่ายเบอร์อะไรคุณแม่
แม่ซื้อ24 4ไม่คำไม่บอกแล้วเบอร์ไหน
ครับ
36 บาทเฮ้ย39 บาทแม่
คิว
เอาอ้าปาก
โชว์ เจ๊ปูกำลังจะกด
ปากเป็นข้าว
24 สี
อ่ะนี่ค่ะ
แน่นอนคือ
ต้องเป็นตัวแม่นะ
ควักสีไหนมาฉันต้องได้ทา
พี่ปูกำลังจะกด24สีเตรียมยอดวิ่งเลย
ดู แล้วพี่ปู
20
ไม่แต่มันดีจริง
ไม่ได้ส้มไป
คุณปูเป้ถ้าสงสาร
สักประมาณเนี้ย
กดซื้อกันแดดดูค่ะหน้าจะได้ไม่ดำนะ
20 21อะไรประมาณนั้นอะ
คิวแล้วเจ๊ซื้ออันนี้ก็ไม่รู้จะเสียดายเป็นชาติหน้าเลย
บอกว่าน่ารักจังภรรยาคาทีไม่สามนี่แหละนี่ล่ะ
อย่าเม้มสิคะใส่ปากธรรมดา
พี่บุ๋มทาและสีที่พี่พีทาอยู่สวยมาก
เบอร์อะไร
21ไอ้23ค่ะ
23ที่พี่พีทาอยู่นะกำลังทาอยู่สวยมาก ทุกคนค่ะ80จะบอกว่าลิปสติกเนี้ยเนื้อดีมากๆจริงๆแบบมากอะ
ไหนลองเอา
เฮ้ย ผิวดีมาก
ไหนลองเอา 24เบนให้พี่พีด้วย
เหมือนดารา
ผิวดีเห็นปะ
เนาะ
กันแดดหนูทาเยอะมากนะ
เฮ้ย
มันไม่ใช่เรื่องเล่น
แล้วไม่เหนียวด้วยนะ
ไม่แล้วกันแดดตอนเล็บเมื่อกี้ดูหน้าเขียวหน้าขาวแต่พอซึมเข้าผิวแล้วดูเป็นงานผิวอะ
พี่กดไปแล้ว3 หลอด
รอด
ได้กระเป๋ามาด้วย
อ๋อเอาสั่งได้กระเป๋านี้ด้วยเหรอ
อ่ะอันนี้
ใช่ได้กระเป๋า3 หลอด
เธอดูพี่
อ่ะ
คือสุขภาพดีมาก
พี่พีดู
คือเป็นดาราจบเลย
คือเมื่อกี้มันดูหมอง ตัวนี้อย่างที่หนูบอกอะถือกันแดดหน่อยช่วยทำมาหากินหน่อยพีทยืนนั่งเฉยๆอะ
ได้ครับได้ครับ
หล่อมากผิวฉ่ำเลย
นั่ง พี่ฟังนะตัวนี้นะคะคนแพ้ง่ายใช้ได้สำหรับตัวของกันแดดตัวนี้ตัวใหม่ของมิสทีนอย่างที่หนูบอกว่าตัวนี้สำหรับคนที่มีปัญหาว่าไปดำน้ำแล้วอยากมั่นใจเป็นคนรักธรรมชาติแบบช่วงนี้เขากำลังอินเทรนด์ในการเรื่องรักของธรรมชาตินึกออกปะอยากแบบรักธรรม อะไรหรอ
เปล่าไม่ได้
งงมาตอนนี้คิวเหลือ309 บาท
อันนี้มีในแล้วดูหน้าดิ รู้สึกเป็นยังไงกับผิวหน้า
ไม่หนักนะครับไม่หนา ก็จริงๆแบบที่บอกว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาเลยเพิ่งเปิดตัวจริงๆเลยนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ ไม่มีสารกันบูดนะครับ
นั่ง ให้ดูไกลๆอุ้ยดูดิ เอา
ไม่มีสารกันบูด
นั่งนั่งเดี๋ยวหนูจะซูมเข้าไปนั่งนั่ง
ใช่ไม่มีสารกันเสีย จริงๆมันคืออย่างเดียวกัน
อ่ะเดี๋ยวหยุดให้เขาเห็นหน้าชัดๆจริงๆเธอดูผิวดิหันข้างค่ะ
คือ
มันดูมีออร่าขึ้นมาแบบเกินไปปะ แก มันเกินไปเห็นปะ แล้วไม่ใส่น้ำปลาตัวนี้นะ เห็นปะพี่พีเป็นไง สบายผิวปะ และอย่างที่บอกนะคะว่าด้านหลังของเขานะคะมีโลโก้ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งเป็นแบรนด์เดียวที่มีโลโก้นี้ ย้ำว่า
ป้าฮอตมากเลย
ดูดิ พี่จุ๋มโชว์ให้เห็นตัวมายืนเนี่ยโชว์ให้เห็นคนผิวเข้มคือเวลาหนูทาเขาก็อาจจะบอกว่าแบบแก้มบุ๋มอาจจะแบบดูแลมาบำรุงมาเยอะทามาดีตัวขี่มอไซค์ทุกวันพี่จุ๋มนั่งทำงานบ้านอยู่ที่บ้านหนู
ก็เขินตัว
แต่ดูดิทุกคนทาแล้วพี่พีทมาพี่พีทอะไปยืนไกลๆหน่อย
เจมี่
วันนี้เขาแต่งตัวแมทกันเป็นแฟนกัน
มันลงในเนื้อหน้าแล้วมันดูโอเค
อะพี่พีทยืนตรงกลางอะพี่จุ๋มกับตัวยืนประกบข้าง
ไม่ใช่กันนะ
ไปยืนประกบข้าง
อะไรนะคะ
ไปยืนข้างนู้นสิ ทุกคนหนูใช้กันแดดให้เขาเยอะมากแล้วดูหน้าเขาทุกคนดิมีความมีออร่ามากดูผ่องมาก
ไม่
ใช้ได้
ไม่แล้วเขาใส่เสื้อมาสีเดียวกันเลยอะ
เออว่ะ
คนรับใจกับพี่เลย
มันเลิศ
แปลก
เหมือนคนรับ
แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทาเยอะเหมือนที่หนูทาเข้าใจป่ะอันนี้คือหนูทาให้ดู
โอเคกดตัว กันแดดนะครับดีจริง
ตัวสวย จุ๋มหวานเขาบอก